บทที่ 4204 ผู้คนของพวกเขารอดชีวิตในญี่ปุ่นมาหลายร้อยปีและนี่เป็นครั้งแรกที่กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดหนีออกจากบ้านเกิดของพวกเขา หลายคนไม่เต็มใจในใจและยังคงตั้งตารอเมื่อพวกเขาจะสามารถกลับไปบ้านเกิดนี้ได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถฝันได้ว่าบ้านเกิดของพวกเขาซึ่งมีประวัติหลายร้อยปีได้รับการระเบิดขึ้นแล้วตามคำสั่งของเย่เฉิน ไฟที่ลุกโชนยังคงลุกโชนอย่างบ้าคลั่งและในเวลานี้กลุ่มนายของตระกูลเฟยได้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บแต่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการระเบิดแทบจะหนีไม่พ้นและผู้ที่โชคดีที่หนีการระเบิดและไฟก็อยู่ในสภาพตื่นตระหนกและทันใดนั้นก็พบว่ามีเฮลิคอปเตอร์หลายลำบินไปมาและทั้งสองด้านของเฮลิคอปเตอร์แต่ละลำมียอดต่อต้านการก่อการร้ายพร้อมปืนสด ศพของ COUNTERSTRIKES เหล่านี้ถูกระงับที่ด้านใดด้านหนึ่งของเฮลิคอปเตอร์ฟักด้วยสายเคเบิลคงที่พกปืนไรเฟิลจู่โจมร้ายแรงในมือของพวกเขาและปากกระบอกปืนของปืนถูกล็อกไว้กับเจ้านายของสุนัขที่หายไปมานานแล้ว สิ่งที่ตลกคือเมื่อเจ้านายตระกูลเฟยเหล่านี้ที่หลบหนีโดยบังเอิญเห็นกองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายความคิดแรกในใจของพวกเขาไม่ต้องกังวลและกลัว แต่โล่งใจอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาตกเป็นเหยื่ออย่างสมบูรณ์ The LAOYUAN บินจากญี่ปุ่นมานานกว่า 10 ชั่วโมง และเมื่อเขามาถึงสถานที่และไม่ได้ทาอะไรเลยเขาได้พบกับการระเบิดที่น่ากลัวเช่นนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาถูกโจมตี ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่รู้ว่านินจาอิกะซุ่มโจมตีทำอะไรยกเว้นระเบิดในบ้านของพวกเขาและถ้าคนเหล่านี้มีแบ็คแฮนด์พวกเขาอาจไม่สามารถหลบหนีได้ ดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นกองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายในเวลานี้ความคิดแรกของพวกเขาคือในที่สุดพวกเขาก็รอด ดังนั้นในบรรดาเจ้านายตระกูลเฟยเหล่านี้บางคนยืนขึ้นและโบกมือที่เฮลิคอปเตอร์และตะโกนว่าเราอยู่ที่นี่มาช่วยเราสิ คนอื่นๆตามชุดสูทตะโกนขอความช่วยเหลือจากกองกำลังต่อต้านการก่อการร้าย ทันทีหลังจากนั้นสมาชิกเกือบ100 คนของกองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายก็ลงจากเฮลิคอปเตอร์ลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วด้วยเชือก ก่อนที่เจ้านายของตระกูลเฟยจะตอบสนองสมาชิกของกองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายชี้ปืนไปที่พวกเขา ทุกคนไม่ขยับนอนลงกับพื้นทันทีและยกมือขึ้นไปยังที่ที่เราสามารถมองเห็นได้ ไม่มีใครต้องต่อต้านหรือยิงและฆ่า คนที่ดูแลครอบครัวเฟยตะโกนเสียงดังว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด เรายังตกเป็นเหยื่อและมันเป็นนินจาของตระกูลลอริกะที่วางแผนระเบิดจริงๆ COUNTERSTRIKES ไม่ฟังคำอธิบายของพวกเขาเลยและรีบไปข้างหน้าทันทีใส่กุญแจมือทั้งหมดของพวกเขากลับและเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาหลุดพ้นพวกเขาใช้สายไนลอนที่แข็งแกร่งมากเพื่อผูกข้อมือของพวกเขาไปมาหลายครั้ง ต่อมามีรถกองกำลังพิเศษหลายคันจอดอยู่นอกประตูปราสาทอิกากุลและผู้บัญชาการได้ออกคำสั่งให้นำพวกเขาทั้งหมดเข้าไปในรถ มีเจ้านาย130 คนของตระกูลเฟยเมื่อพวกเขามาและตอนนี้มีคนเหลือน้อยกว่า30 คนที่ถูกหน้าตัวไปที่รถ คนที่เหลืออีกหลายร้อยคนเสียชีวิตและมีเพียงจานวนน้อยมากที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและที่เกิดเหตุทนไม่ได้ ต่อมาโฆษกกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของญี่ปุ่นได้ออกประกาศฉุกเฉินต่อโลกภายนอกทันทีโดยกล่าวว่ากระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิได้ปราบปรามการโจมตีของผู้ก่อการร้ายจากองค์กรก่อการร้ายต่างประเทศในเมืองอิกะในคืนนี้ กองกำลังพิเศษที่กล้าหาญล้อมผู้ก่อการร้ายทั้งหมดในบ้านในอิกะซิตี้ก่อนที่ผู้ก่อการร้ายจะทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่จากนั้นผู้ก่อการร้ายก็จุดชนวนระเบิดโดยตั้งใจจะตายด้วยกองกำลังต่อต้านการก่อการร้าย แต่ กองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายมีประสบการณ์และประสบความสำเร็จในการหยุดแผนการโจมตีของผู้ก่อการร้ายขององค์กรก่อการร้ายนี้และกองกำลังต่อต้านการก่อการร้ายไม่มีผู้เสียชีวิตหรือพลเรือนใดๆในกระบวนการจับกุมซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์ พระสนมมังกรสูงสุดเย่เฉินบทที่ 4205 หลังจากการทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่ครั้งล่าสุดในโตเกียวญี่ปุ่นเงียบไปหลายเดือนแล้วและฉันไม่ได้คาดหวังว่าวันนี้จะมีการโจมตีของผู้ก่อการร้ายครั้งใหม่ อย่างไรก็ตามโชคดีที่กองกำลังพิเศษของพวกเขาต่อสู้อย่างกล้าหาญและหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรม สิ่งนี้ทำให้คนญี่ปุ่นจานวนมากมีความสุขอย่างมากและในเวลาเดียวกันความประทับใจของทุกคนที่มีต่อกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิได้รับการปรับปรุงอย่างมาก อย่างไรก็ตามยังมีอีกหลายคนที่สงสัยว่าทำไมผู้ก่อการร้ายเหล่านี้จากต่างประเทศจึงไม่พุ่งเป้าไปที่เมืองใหญ่ๆเช่นโตเกียวโอซาก้าและนาโกย่าแต่กลับพบสถานที่ระหว่างโอซาก้าและนาโกย่าเพื่อดำเนินการโจมตีผู้ก่อการร้ายแทน คำถามนี้ยังสะท้อนกับคนจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ต มันเหมือนกับกลุ่มโจรที่มีการจัดการอย่างดี ซึ่งเดินทางมาที่บ้านคุณหลายพันไมล์และไม่เคยขโมยของมาก่อนเลยเอาไข่มาจากเล้าไก่ ฝ่ายรักษาความปลอดภัยของญี่ปุ่นกำลังยุ่งอยู่กับการนำผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับในที่เกิดเหตุไปยังโอซาก้าเพื่อสอบปากคำในเวลานี้และผู้นาของพวกเขาก็ดื่มด่ากับความสุขของการต่อสู้แบบพลิกผันนี้และเมื่อเขาเห็นการตั้งคำถามที่ดังขึ้นบนอินเทอร์เน็ตเขาก็รู้สึกท่วมท้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้อาศัยอยู่มากเกินไปกับปัญหานี้หลังจากทั้งหมดเรื่องราวได้รับการบอกเล่าโดยผู้ค้นอย่างไรก็ตามเขาได้จับกุมกองกำลังต่างประเทศจำนวนมากและแม้แต่คนมากกว่า100 คนที่เสียชีวิตและมีชีวิตอยู่ก็ไม่ใช่นักแสดงที่พวกเขาพบและเครดิตนี้ไม่สามารถลบได้ เย่เฉินได้ให้ความสนใจกับสถานการณ์ความคิดเห็นของสาธารณชนในฝั่งญี่ปุ่นและเมื่อเขาเห็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่ใบมอบให้กับฝ่ายรักษาความปลอดภัยของญี่ปุ่นพวกเขาก็ไม่แน่ใจเล็กน้อยและในขณะที่พวกเขายังเกลียดเหล็กและเหล็ก เมื่อเห็นว่าข้อสงสัยบนอินเทอร์เน็ตดังขึ้นเรื่อยๆและแผนกที่ดินของญี่ปุ่นไม่ได้ออกมาอธิบายเพิ่มเติมเย่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะเหงื่อออกสำหรับพวกเขา ดังนั้นเขาจึงโทรหาอิโตะอันดิทันทีและบอกให้เธอช่วยจัดกองกำลังนะและหาวิธีรักษาให้กับแผนกความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของญี่ปุ่นอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าก็มีเสียงบนอินเทอร์เน็ตและมีคนบอกชาวเน็ตว่าเป็นบุคคลวงในบนอินเทอร์เน็ตว่าในความเป็นจริงผู้ก่อการร้ายเหล่านี้จงใจเลือกเมืองอิกะซึ่งเป็นสถานที่ที่นกไม่ได้เป็นฐานและจุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเขาคือการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในเมืองใหญ่สองเมืองใกล้เคียงคือโอซาก้าและนาโกย่าทันทีหลังจากเสร็จสิ้นการชุมนุมและการเตรียมการทั้งหมดในเมืองอิกะ มันเป็นเพราะการตรวจจับเบื้องต้นของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของญี่ปุ่นที่เมืองใหญ่ทั้งสองแห่งรอดชีวิต ดังนั้นจากมุมมองนี้กรมที่ดินญี่ปุ่นได้มีส่วนร่วมอย่างมาก ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาความสงสัยเหล่านั้นก็หายไป ท้ายที่สุดคำแถลงนี้เป็นธรรมและมันก็สมเหตุสมผลที่ AGACT ซึ่งเป็นสถานที่ที่นกไม่ได้เป็นเพียงแซนด์วิชระหว่างสองเมืองใหญ่นี้และมันก็สมเหตุสมผลที่จะซ่อนตัวอยู่ที่นี่และโจมตีสองเมืองนี้ล่วงหน้า ด้วยเหตุนี้อินเทอร์เน็ตจึงเป็นเสียงปรบมือให้กับกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิอีกครั้ง ในเวลานี้กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเองก็สับสนมากพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าคำแถลงดังกล่าวไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนช่วยพวกเขาหาทางออกที่ดีเช่นนี้ไม่ใช่คนที่ง่วงนอนยื่นหมอนหรือไม่ ดังนั้นพวกเขาจึงห่อหุ้มข้อความชุดนี้และเผยแพร่ทันที ในขณะนี้สถานการณ์มีเสถียรภาพอย่างสมบูรณ์ในทันที ในเวลาเดียวกันข่าวจากฝั่งญี่ปุ่นก็มาถึงหูของตระกูลเฟยเช่นกัน เฟยซือบินรีบวิ่งไปหาพ่อฟยอชานไห่และพูดอย่างหายใจไม่ออกว่าพ่อมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้ง